สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ ก็มี พระอีกหนึ่งองค์ ที่น่าเก็บ สะสมนะครับ และก็พุทธคุณดีมากๆเลยนะครับ เป็น พระนางพญาเนื้อดำนะครับ หลังยันอุ เป็น ถ้าสมมุติว่า เป็นของหลวงพ่อจง ก็ดีนะครับ หรือว่าเป็นของหลวงพ่อกวย ก็ดีนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เป็นหลวงพ่อทาบ วัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับ ก็ หลายคน ก็เล่นต่างๆนานากันไปนะครับ สำหรับผมก็น่าจะเป็น หลวงพ่อทาบนะครับ เพราะว่า หลวงพ่อทาบก็มีนะครับ พิมพ์นี้เป็นหลังยันอุ นะครับ ก็แล้วแต่คนเล่นนะครับ เพราะว่า ทั้ง3เกจิที่พูดมาก็ มีแต่เกจิที่ดังๆทั้งนั้นนะครับ เก่งๆ ประวัติก็เยอะนะครับ ทั้ง3เกจิคณาจารย์ที่ได้ บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็นพระ หลักร้อยที่พุทธคุณหลักล้านนะครับ นี่ดี เป็นนางพญานะครับ เบญจภาคีนะครับ ก็เนื้อ สวยดีนะครับ เนื้อเป็น เนื้อดินนะครับ ผสมผงใบลาน ติดหูนิดหน่อยครับ นี่ครับ ก็ พระก็ดูสวยดีนะครับ แต่ข้างหลังก็น่าจะเป็นคราบเทียนนะครับ หลังยัน ลึก สวยดีนะครับ ก็ แล้วแต่คนจะเล่นนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นพ่อกวยบ้าง บางคนก็บอกว่าเป็นหลวงพ่อจงบ้างนะครับ ก็ แล้วแต่ศรัทธานะครับ แต่ถ้าเป็นของเกจิท่านไหนก็1 ใน 3นี่ก็ดีนะครับ แต่ผมน่าจะเล่นเป็น หลวงพ่อทาบนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นหลวงพ่อจงก็ได้ครับ ก็ ยังข้อมูลไม่แน่ชัดเท่าไหร่ แต่ว่าในข้อมูลของ หลวงพ่อทาบนะครับ ก็มีใน ประวัติการสร้างนะครับ ก็มีรุ่นนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าจะเป็น เนื้อดินนะครับ สวยนะครับ นี่ ขอให้แท้นะครับนี่ ขอให้ดูแท้ก็พอนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ถ้าแท้ก็คือมีพุทธคุณแน่นอนนะครับ แต่ว่าสำหรับราคาก็ ไม่แพงนะครับ สำหรับพุทธคุณก็ เล่นได้นะครับ ก็เห็น หลายๆคลิปก็ลงเป็น พระจงบ้างนะครับบางคนก็เล่นเป็นพระธาตุวัดกระบกขึ้นผึ้งบ้างนะครับ ก็ อยู่ที่ความชอบนะครับ ผมก็มาแนะนำให้พี่ๆอาจารย์ได้ รับชมนะครับ ถ้า ผิด ถูกผิดก็ขออภัยด้วยณที่นี้นะครับ ก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์บอกติเตือนกันได้นะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีพระ ที่น่าเก็บ ที่พุทธคุณดีนะครับ มาให้พี่อาจารย์ได้รับชมนะครับ ถึงราคาจะไม่แพงแต่ว่าเรา แขวนได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ